สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านคณะกรรมการ ผู้ตัดสินโครงการวิทยาศาสตร์ พวกผมมาจากโรงเรียนพาวิทยาคมครับ กับผมเด็กชายพัชรพงษ์อาวรครับ
กระผมเด็กชายอัจฉริยะเดชครับ
กระผมเด็กชายสุพนัท ดวงวิไลครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องกดน้ำอัตโนมัติครับ ด้วยสาเหตุโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดปัญหาทางการบริโภคน้ำครับ เพราะผู้คนส่วนใหญ่มักใช้ก๊อกน้ำเดียวกัน ซึ่งเกิดการสัมผัสกันจึงทำให้เกิดโรคติดต่อทางการสัมผัสได้ง่ายมากยิ่งขึ้น กับผมจึงได้ทำการประดิษฐ์เครื่องกดน้ำอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดปัญหาการสัมผัสของเชื้อเชื้อโรคได้ครับ และยังช่วยผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยมีแรงสามารถ สามารถบริโภคน้ำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างอุปกรณ์ที่กดน้ำได้และลดปัญหา การกดน้ำแบบปุ่มครับ สอง สามารถ สามารถสร้างอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในการกดน้ำให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ตัวแปรมีแบ่งเป็นสองตอนครับ ตอนที่หนึ่ง การ การทดสอบระยะห่างของเซ็นเซอร์ครับ แบ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ตัวแปรต้น การทำงานของเซนเซนเซนเซอร์ตรวจสอบตรวจสอบการเคลื่อนไหวครับ สอง ตัวตัวแปรตามคือระยะห่างของเซ็นเซอร์ครับ สาม ตัวแปรควบคุมคือปริมาณแรงดันน้ำครับ ตอนที่สอง ทดสอบแรงดันน้ำครับ ตัวแปรต้นคือแรงดันน้ำ สอง ตัวแปรตามคือการทำงานของเครื่องกดน้ำครับ สาม การตัวแปรควบคุมคือระยะการทำงานของเซ็นเซอร์ครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถนำกลับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำงานประจำวันได้ครับ สอง สิ่งที่ประดิษฐ์สามารถทำให้เกิดประสิทธิภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ สาม ลดปัญหาการสัมผัสและอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริผู้บริโภคได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ
วัสดุในการทำเครื่องกดน้ำอัตโนมัติ มีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว สอง ถังน้ำขนาด ยี่สิบ ลิตร สาม ถังน้ำขนาด สี่สิบ ลิตร สี่ หัวก๊อกที่แบบเป็นเกลียว ห้า ท่อน้ำขนาดเล็ก หก ฐานเหล็ก เจ็ด กรรไกร แปด คัตเตอร์ เก้า ไม้บรรทัด สิบ อี อีพ็อกซี่ สิบเอ็ด สว่านไฟฟ้า ขั้นตอนและการดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาการสร้างเครื่องกดน้ำอัตโนมัติ สอง ร่างแบบเครื่องกดน้ำอัตโนมัติ
วิธีการประดิษฐ์เครื่องกดน้ำอัตโนมัติโดยใช้ถังน้ำขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ หนึ่ง นำถังน้ำ ยี่สิบ ลิตรมาเจาะรูให้รูมีขนาดที่เท่ากับท่อ สอง นำก๊อกน้ำมาต่อกับตัวท่อครับ สาม ทากาวอีพ็อกซี่เพื่อกันรั่วและให้แข็งแรงมากขึ้น สี่ ติดตัวเซ็นเซอร์ไว้กับหัวก๊อกน้ำครับ ห้า เติมน้ำในถังครับ ต่อไปผมจะสาธิตวิธีการทดลองเครื่องกดน้ำขนาด ยี่สิบ ลิตรครับ
การทดสอบระยะห่างในการใช้งานของเซ็นเซอร์นะครับ สิบ ตั้งแต่ สิบ เซนติเมตร ลดลงไปเรื่อยๆ ทีละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถึงลดลงมาถึง สี่จุดห้า จะพบว่าเริ่มทำงานได้ตรง ตรงที่ ตรงที่ระยะห่าง สี่จุดห้า เซนติเมตร ถ้าห่างกว่านั้นจะไม่ทำงานครับ การทดสอบแรงดันน้ำ ปริมาณ ยี่สิบ ลิตร จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ วินาที ต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรครับ
ปริมาตรของน้ำในปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตร ของถังน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้เวลา หนึ่งนาทียี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ด วินาทีครับ ต่อไปผมจะไปทดลองของถังน้ำ สี่สิบ ลิตรครับ
การทดสอบแรงดันน้ำ ในปริมาณ สี่สิบ สี่สิบ ลิตร จะใช้เวลาอยู่ที่ สาม สามร้อยสามสิบเก้า วิต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรครับ เฉลี่ย เฉลี่ยคือ เป็น เป็นเวลาเฉลี่ยครับ ซึ่งอาจใช้เวลานานกว่านิดเร็วกว่านิดหน่อยครับ
น้ำในปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตรของถัง สี่สิบ ลิตร ใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่ง นาที ยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง วินาทีครับ
โครงงานของพวกเรายังต้องพัฒนาโดยการโดยการอาจจะใช้ตัวปั๊มน้ำเป็นตัวเพิ่มแรงดันน้ำให้มีปริมาณน้ำมากยิ่งขึ้นครับ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ